ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับชุดนี้นะครับดั้งเดิมนะครับก็เป็นชุดในราคานะครับ สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับแต่นะครับลูกค้าก็อยู่ในจังหวัดมุกดาหารเช่นเดียวกันนะครับผมก็ สั่งแนวพิเศษเล็กน้อยนะครับผมในชุดนี้ก็จบไปที่ สี่พันสองร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับก็เป็นแนวตู้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตู้เบสนะครับซึ่งจะเห็นได้ขนาดเดียวกันกับตู้ ตัวนั้นเลยนะครับผมมินิแนวตั้งเลยนะครับจะเป็นขนาดเดียวกันเลยครับความกว้างนะครับแต่ว่าความสูงก็จะเตี้ยกว่านะครับ ชุดแอมก็จะเป็นชุดดั้งเดิมของชุดราคา สามพันแปดร้อย สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับไม่แรงมากนะครับฟังเพราะนะครับผมฟังกินเบียร์ชิวๆหินสบายๆนะครับ ระบบไฟนะครับเล่นได้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟบ้านนะครับผมเสียบเข้าเลยตามที่เห็นในคลิปนะครับแล้วก็จะมีปลั๊ก เอตัว ดี ซี นะครับสามารถพ่วงต่อกับแบตเตอรี่ได้นะครับ อ่าซึ่งจะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ มีสายดำแดงเรียบร้อยนะครับผมสามารถพ่วงต่อได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับ ในชุดนี้นะครับก็ ถ้าจะจบในค่าขนส่งนะครับก็น่าจะประมาณนะครับ สี่พันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับในชุดนี้นะครับ ก็ตัวนี้เอาจริงๆก็คือเป็นสเปคของลูกค้านะครับต้องการนะครับก็เน้นอยากอยากได้ตู้เบสที่ใหญ่ขึ้นนะครับที่จริงแล้ว นะครับในชุดที่ผมทำ ไปรอบๆแรกๆนะครับผมในตัว สามพันแปดร้อย สามพันห้าร้อย นะครับเสียงเพราะแล้วนะครับลงตัวนะครับผมแต่ชุดนี้ก็ขอเพิ่มพิเศษเล็กน้อยนะครับในแนวตู้นะครับ นะครับชุดนี้ก็จบที่ สี่พันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับตู้ bluetooth นะครับอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับกับชุด สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย นะครับผม นะครับแตกต่างแค่ขนาดตู้นะครับใหญ่กว่านะครับซึ่งจะเห็นขนาดเหมือนกับเท่าๆกับพวกนี้นะครับผม ครับที่เห็นก็จะเป็นงานนะครับออเดอร์นะครับส่งนะครับจัดส่งไม่เกินวันที่สิบสี่นะครับจัดส่งไม่เกินวันที่สิบสี่นะครับเป็นออเดอร์หลังปีใหม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับสั่งกันนะครับผมหลายๆท่านก็ ก็ขอขอบคุณนะครับผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับ ก็มีหลายราคานะครับที่ลูกค้ามาสั่งครับจะเป็น สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็มีกันเข้ามาเยอะแยะนะครับตัวนี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าจะเป็นงานเสริมงานนะครับอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้นะครับผมตู้เบสในแนวของผมนะครับ นะครับ ในแนวสไตล์เสียง ของผมเองนะครับด้านหลังก็จะเป็นชุดฟังปีใหม่ของผมเองนะครับผมตัวนี้ มันๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีงานสังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับก็น่าจะได้ออกงานนะครับพรุ่งนี้นะครับในชุดนี้นะครับ นะครับก็ นะครับอุปกรณ์นะครับก็เหมือนกับที่ชุดที่เคยรีวิวไปนะครับผมเดี๋ยวเรามานะครับชมคุณภาพเสียงนะครับกับชุดตัวนี้ครับผม อ่าตู้เบสใหญ่กว่านะครับซึ่งจะมีขนาดเสียงที่เบสออกจะนุ่มกว่านะครับผมแค่นั้นนะครับแต่ระบบเสียงกลางอะไรต่างๆก็เท่ากันนะครับผมแตกต่างแค่เบสเล็กน้อยนะครับแล้วก็แนวตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา test เป็นแนวรถแห่นะครับ นะครับ bluetooth นะครับผม อย่าเกเรนะครับผม
ผลงานผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากคุณลำไยแล้วกันค่ะ
นะครับเสียงเพราะๆเลยนะครับฟังเพราะแน่นอนนะครับ
และสิเนี่ยเฮ็ดยังหันนาคือสิฮักบ่ฮักก็บอกมาให้ใจไปแล้วก็ห้ามปาอย่าเกเรอย่าเกเร ฮิฮิชูชูชูมา โยชูฮิฮิอยู่เราไทยรักแห่เชิญเชิญ หักแล้วห้ามเทเดห้ามเกเรห้ามนอกใจหักแล้วก็ห้ามมีใครเจอใครต่อใครก็ห้ามมองมีได้แค่โลกใบเดียวอย่าไปมีโลกใบที่สองเป็นแฟนก็ต้องจริงจังเป็นแฟนที่บ่เอาเด้อเจ้าของ อย่าเกเร อย่าเกเร ชอบฮิโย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 มา เฮ้เฮ้ชู อิลีที่จะว่ามีใจพบกันไปแล้วเท พอสอก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโลเล สัญญากันเบิ่งกันหน้าหักแล้วสิบ่ปล่อยให้เป เว้ามาดีดีกันหน้าหักแล้วสิบ่ทิ้งบ่เท ไม่เกเร ไม่เกเรมา อย่าเกเรอย่าเกเรคันโดเทบ่เทเดอย่าเกเรอย่าเกเรคันโดเทใจอาเตอย่าเกเรอย่าเกเรคันโดเทบ่เทเดอย่าเกเรอย่าเกเรคันมาเทใจอาเท อย่าเกเร ชั่วฮิฮิโยโย ขันหักกะปักหมุดเด้ออายขันหักกะปักหมุดเด้ออายอย่าโลไล่ลายแล้วหัวใจของพี่อย่าเกเรไปมองนั่นมองนี่มาเอามองนั่นแล้วมองนั่นมองนี่หักน้องก็ละแม่นผู้เดียวที่ใส่มาเที่ยวยอมทิ้งลงของโลกใบที่สองขอเราอย่ามีขันหักอีหลีต้องเฮ็ดใดขันหักเบิดใจ ให้สาวเด้อ ชั่ว ฮิฮิฮิโย อย่าเกเร ชะฮิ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 โยมาโยมา วู้วู้อยู่กับเราคอนเนชั่นแบนไทยรถแอร์ รถแอร์ไทยรถแอร์สำหรับวันนี้ อีหลีที่จะว่ามีใจก็จะคบกันไปแล้วเท พอสอก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโลเล สัญญากันเบิ่งกันนะหักแล้วสิบ่ปล่อยให้เป เว้ามาดีดีกันนะหักแล้วสิมาทิ้งไม่เท ไม่เกเร ไม่เกเรจูบมาอย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทมาเทเดอย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาเทอย่าเกเรอย่าเกเรขันโนเทมาเทเดอย่าเกเรอย่าเกเรขันมาเทใจอาเต อย่าเกเร จูบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยโย ขันหักกะปักหมดเด้ออายขันหักกะปักหมดเด้ออายอย่าล้อเล่ลายหัวใจของพี่อย่าเกเรไปมองนั่นมองนี่มองนั่นโอ้ยมองนั่นมองนี่หักน้องก็ละแม่นผู้เดียวนิสัยมักเที่ยวยอมทิ้งโลกคอโลกใบที่สองขอร้องอย่ามีขันหักอีหลีต้องเฮ็ดได้ขันหักเบิดใจ ต้องเศร้า เด้อ จ้าฮิฮิฮิ
ครับผมก็นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับเสียงนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ที่จริงแล้วเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับกับ สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างแค่ขนาดตู้และค่าขนส่งนะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับคุณภาพเสียงไม่แรงเกินไปนะครับแต่ ขอเน้นนะครับว่าเพราะแน่นอนนะครับฟังนะครับผมเพราะแน่นอนนะครับ คุณภาพเสียงแหลมกลางเบสมาแบบเพราะๆนะครับผม นะครับก็ส่วนท่านใดสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ไอ ดี Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับผม นะครับพิมพ์ข้อมูลไว้อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมจะเป็น ไอ ดี Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับแนะนำกับผมช่างวัฒน์นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรครับผมคุยกันก่อนได้นะครับ นะครับโอเคครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผลงานในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนล ด้วยนะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่งติดตามกด ติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับขอขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ